กรณีที่ทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยตอบรับเข้าร่วมนะครับในเบื้องต้นนะที่นะมีหนังสือเชิญมานะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องรออย่างเป็นทางการในการประชุมกรรมการบริหารพรรคเห็นว่าล่าสุดเนี่ยมีมติเอกฉันท์แล้วนะครับที่เข้าร่วมรัฐบาล แต่เดี๋ยวตอนทุ่มครึ่งณเวลานี้เนี่ยจะมีการประชุมสสต่อเพื่อพิจารณาอีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวรอฟังแต่มันมีเรื่องตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็คือคุณก่อแก้วพิกุลทองสสเพื่อไทยซึ่งเป็นอดีตแกนนำนปชเนี่ยไปให้สัมภาษณ์สื่อนะครับประเด็นที่ว่าโอเคก็หวังว่าถ้าประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาลก็จะทำให้ความขัดแย้งมันลดลงแต่ทีนี้เนี่ยดันไปพาดพิงผู้ใหญ่ของพรรค3ท่าน คุณชวนหลีกภัยคุณบัญญัติบรรทัดฐานและก็คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ โดยไปพูดในลักษณะที่ว่าทั้ง3ท่านเนี่ยเป็นไม้แก่ดัดยาก ดัดยังไงก็คงไม่ได้ แล้วก็บอกว่า3ท่านนี้เนี่ย ทำอะไรก็เหมือนกับไปขัดแข้งขัดขาคนในพรรคกันเองระวังนะเดี๋ยวจะโดนเขาขับออกจากพรรค ทำแบบเนี้ยต้องเข้าใจกติกาในการอยู่ร่วมกันการจะเป็นรัฐบาลร่วมกันก็ไม่ควรมาพูดแบบนี้ ก็เรียกว่าโอ้โหซัดมาทั้ง3ท่านเต็มๆวันนี้ครับคุณชัยชนะเดชเดโชแม้ว่าก่อนหน้านี้ก็นะค่อนข้างจะนะสนับสนุนในการเข้าร่วมรัฐบาลนะ แต่ก็ออกมาโต้แทนผู้ใหญ่ทั้ง3ท่านบอกว่าท่านไม่ใช่ไม้แก่ดัดยากนะ แต่เป็นไม้บรรทัดเหล็กที่มีความเที่ยงตรงในการทำงานอย่ายึดติดกับความขัดแย้งหันหน้าเข้าหากันและให้ทำการเมืองให้สร้างสรรค์นะครับ คุณชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะรองหัวหน้าพรรคก็ให้สัมภาษณ์ตอบโต้นายก่อแก้วพิกุลทองที่พาดพิงถึงคุณชวนคุณบัญญัติแล้วก็คุณจุรินทร์ว่าเหมือนไม้แก่ดัดยาก ในช่วงแรกนายก่อแก้วให้สัมภาษณ์เชิงบวกนะว่าประชาธิปัตย์เป็นยุคผลัดใบรุ่นใหม่แต่การมาพาดพิงคนในพรรคก็ถือเป็นเรื่องไม่ถูกต้องการมีมารยาทในการร่วมรัฐบาลต้องไม่วิจารณ์คนต่างพรรคเพราะผู้ใหญ่ทั้ง3คนคนในพรรคให้ความเคารพและไม่ใช่ไม้แก่ดัดยากแต่เป็นไม้บรรทัดเหล็กที่มีความเที่ยงตรงในการทำงานตลอดเวลาการวิจารณ์พรรคการเมืองอื่นต้องทบทวนมารยาทและศึกษาคนคนนั้นให้ดีก่อนถึงจะมาวิพากษ์วิจารณ์มีคนมาตำหนิคนในพรรคตนเป็นคนหนึ่งที่ยอมรับไม่ได้แต่หากมาวิจารณ์และดูสมเหตุสมผลก็ไม่ยกยออยู่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นบุคคลทั้งสามท่านเนี่ยทั้งท่านชวนท่านบัญญัติท่านจุรินทร์เนี่ย เป็นผู้ใหญ่ในพรรคที่ทุกคนให้ความเคารพ และที่บอกว่าเป็นไม้แก่ดัดยากเองจริงๆแล้วสามคนนี้เปรียบเสมือนไม้บรรทัดครับเหมือนไม้บรรทัดเหล็กด้วยที่มีความเที่ยงตรงในการทำงานพอสมที่มีความเที่ยงตรงในการทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากเรียนไปถึง คุณก่อแก้วว่าก่อนจะวิจารณ์คนของพรรคการเมืองอื่นเนี่ย ต้องทบทวนและก็รู้จักมารยาทก่อน และศึกษาบุคคลเหล่านั้นให้ดีก่อนก่อนที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์ครับผม
คุณชัยชนะบอกว่าคงไม่ใช่ปัญหาในการทำงานร่วมกันของพรรคร่วมรัฐบาลแต่การจะอยู่ร่วมกันก็ต้องเข้าใจกันเพราะประชาธิปัตย์มีหลายความเห็นแต่ทุกคนก็ยึดมติพรรคเป็นหลักในการทำงานร่วมกันวันข้างหน้าไม่ยากเพียงแต่วันนี้ต้องเข้าใจกันเท่านั้นเองส่วนบุคคลที่เห็นต่างในพรรคคิดว่าสิ่งสำคัญเหนือคำพูดคือการกระทำจะเห็นว่าคนที่เห็นด้วยในการร่วมรัฐบาลก็จะไม่พูดอะไรมากเพราะทุกวันนี้ประเทศต้องเดินหน้าโดยปราศจากความขัดแย้งดังนั้นหากยังยึดติดกับความขัดแย้งในอดีตประเทศก็เดินหน้าไม่ได้ ก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยก็เคยร่วมกับพรรคการเมืองหนึ่งมาก่อนแต่จัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จหลังจากนั้นพรรคเพื่อไทยก็ร่วมกับพรรคการเมืองอื่นมาตลอดการจัดตั้งรัฐบาลไม่มีสูตรสำเร็จดังนั้นต้องยอมรับว่าเมื่อผลการเลือกตั้งออกมาเป็นแบบนี้สูตรสำเร็จก็ไม่มีในฐานะนักการเมืองคนรุ่นใหม่ต้องหันหน้าเข้าหากันและทำการเมืองแบบสร้างสรรค์เดินหน้าประเทศไทยให้ยั่งยืนนะ
ฉะนั้นถ้าเรา ยึดติดแล้วก็ยืนอยู่กับความขัดแย้งในอดีตเนี่ยประเทศก็เดินหน้าไม่ได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้อย่าไปพูดเรื่องสีเสื้อเลยครับว่าสีนู้นผสมกับสีนี้สีนั้นผสมกับสีนี้วันที่คุณผสมกันเองเนี่ยเรายังไม่พูดถึงเลยแต่วันนี้พอไปปัดได้รับเทียบเชิญ และมาสอบถามมติเนี่ยก็กลับมา บอกว่าไปปัดทำไม มีปัญหาหรือเปล่าทำไมถึงลืมอุดมการณ์หรือเปล่า ก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยก่อนจะร่วมกับพรรคการเมืองประชาธิปัตย์เนี่ย ก็ร่วมกับพรรคการเมืองหนึ่งเหมือนกันนะ ถูกไหมครับจัดตั้งร่วมกับพรรคการเมืองหนึ่งเหมือนกันทำไมไม่พูดวันนั้นนะครับวันที่เลือกตั้งเสร็จวันแรก แล้วก็ร่วมกับพรรคการเมืองไหน แล้วก็จัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จหลังจากนั้นพรรคเพื่อไทยก็ร่วมกับการเมืองมาโดยตลอดก็จัดตั้งการจัดตั้งรัฐบาลมันไม่มีสูตรสำเร็จนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่า ในเมื่อผลการเลือกตั้งมันออกมาเป็นแบบนี้สูตรสำเร็จในการจัดตั้งพรรคการเมืองจัดตั้งรัฐบาลมันก็ไม่มีนะครับ
ส่วนการทำงานในฐานะพรรคฝ่ายค้านกับพรรคประชาชนนะครับคุณชัยชนะมองว่าก่อนหน้าที่ทำงานร่วมกันเนี่ยณตอนนี้ก็ไม่ใช่การจากลาทุกพรรคก็อยากเป็นรัฐบาลวันนี้การเมืองต้องเอาข้อเท็จจริงมาถกเถียงกันหากทำการเมืองสร้างสรรค์จริงอย่าเอาความได้เปรียบอย่าตีกินเอาความจริงมาพูดซึ่งกันและกันดีกว่าอย่ามองว่าปีที่แล้วไปจับผิดชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจแต่วันนี้มาร่วมรัฐบาลเป็นการทำงานคนละบทบาทหน้าที่กันถ้าคิดเช่นนี้พรรคที่เคยทำรัฐประหารก็มาร่วมรัฐบาลเหมือนกันทำไมไม่ถามบ้าง
โอ้โหนี่ฮะ